นะเอาไป สงเคราะห์เขาเจ้าของได้ <coughs> หนายี่สิบหก เห็นบ่ยายเห็นบ่ เกือบเห็น แว่นตาบ่ได้เอามาเนาะ
หันนมยังอาตีตาปัจเวกนาปาทังบนามาเส อาจมายังอปัจเวกิตวะยังจีวรังปริพุตังจีวรใดอันเรานุ่งห่มแล้วไม่ทันพิจารณาในวันความร้อนดังสมกสวาตาตปะสิริงสปะสัมบัติสานังปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดสัมบัติอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวะเทวาริพุตโต บิณฑบาตไรอันเราฉันแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้โสเนวาทวายา และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นยาตราจะเมภวิสติอนวัชชตาจะปาสุวิหารโรจาติอาหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้ขาโทษมิได้ด้วยและความเป็น สนานั้นเราใช้สอยแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณกาสาปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดความร้อนดังสมกสวะตาตปาสิริงสปะสัมบัติสานังปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดสัมบัติอันเกิดจากเจเวกิตวายโยคิลานาปัจจยาเภสัชปริกาโรปริพุตโต คิลานาเภสัชบริขารใด อันเราบริโภคแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้โสยาวาเทวะอุปปันนานังวยาปาติกานังเวทนานาปฏิฆาตายาคีลานาเภสัชบริขารนั้นเราบริโภคแล้วเพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้ว อาพาธต่างๆเป็นมูลอัปปยาปัจจปรมาตายาติเพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งดังนี้
เปิดไปหน้าเจ็ดสิบสี่กรวดน้ำตอนเย็นทั้งสี่บท เป็นอย่างไรโยม ไหวบ่ โทนเสียงต่ำไปบ่สูงไปบ่ พอดีเนาะ ไปเสียงสูงก็เอาตกกลางๆ <coughs> เร็วบ่พอดีบ่เฮ้ยจังได ต้องเช็คอยู่เรื่อย หันมาหายเมิดบ่แห้งแล้วผู้เดียวก็เลย
อันนมยังอุทิสนาทิทานาคาทายโยปนามาเส อิมินาปุญญากรรมเมนาด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชฌายาคุณุตตราอุปัชฌาผู้เลิศคุณอาจาริยุปก